สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมจะมาร่วม แชร์ประสบการณ์นะครับผมบอกเล่านะเรื่องการทำปุ๋ยหมักด้วยใช้ลูกตาล นะครับผม เป็นวิธีที่หาได้ตามธรรมชาตินะครับผม ผมก็จะขุดดิน ขุดดินออกมาก่อนนะครับผม ขุดไป เรื่อยๆ ใช้เปลือกลูกตาลที่บ้านยังมีอยู่นะครับผมพอดี พี่ๆข้างบ้านนะครับผมเขาไปเก็บลูกตาลขายเป็นอาชีพของเขานะครับผม แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลย เขาก็เลยให้ไปเอามามาใช้ที่สวนนะครับผมก็ทดแทนในเรื่องของกากมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับผมเอามาทำปุ๋ยหมักมาทำหลุมนะครับผมหมักไว้ที่หลุมก็คือ การเก็บความชุ่มชื้นของ อ่าผักผลไม้อะไรทำนองนี้นะครับผมไป แล้วแต่เราจะปลูกครับทำหลุมปลูกเอ่อกล้วย ทุเรียน มะม่วงมะนาวได้ทุกอย่างเลยนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยลงคลิปการปลูกวิธีปลูกทุเรียนนะครับผมหลุมนั้นก็คือหลุมจากการหมักลูกตาลนั่นเองนะครับผม ลูกตาลมันจะสดใช่ไหมครับจะเป็นสีเขียวๆเราก็จะให้เขาทิ้งให้มันดำก่อนนะครับผมอันนี้ผมก็จะหมักในดินไว้นะครับผมสักระยะหนึ่งนะครับผมเพราะว่าของสดจะทำให้มันร้อนนะครับผมปลูกพืช ตายครับผมฉะนั้นก็ต้องให้ จุลินทรีย์เขาละ เขาเรียกว่าอะไรจุลินทรีย์แบบย่อยสลายก่อนอะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือดินดินมันขาวเราก็จะใช้ บ้านที่ศรีสะเกษครับดินมันขาวเนาะมันก็จะไม่เหมือนบ้านสวนที่บุรีรัมย์ของผมนะครับ มันจะดินมันจะแตกต่างกันนะครับผมดินขาวๆทีนี้เราก็จะทำการใช้ลูกตาลหมักให้ดินมันดำหรือว่าให้แร่ธาตุนะครับผมเวลาเรารดน้ำไปนะครับผมเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นของ อ่าน้ำนะครับผมก็ทำให้พืชผักของเรานะครับผมไม่เหี่ยวไม่ขาดน้ำแล้วก็ไม่เสียไม่ตายนั่นเอง นะครับนะครับ เป็น หาได้แบบ คือเขาไม่ได้ใช้ครับเขาพี่ข้างข้างบ้านเขาก็เลยให้ไปเอามาก็ใช้มาประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้วนะครับพ่อใช้มานะครับประมาณสิบกว่าปีแล้ววิธีนี้ นะครับผม ตรงนี้พ่อจะอยากจะปลูกเผือกนะครับผม ก็เลยให้เอานี้มาหมักไว้นะครับผม เราก็จะขุดหลุมพอขุดเอ่อขุดดินออกมาออกมาก่อนแล้วเราก็เอาลูกตาลลงไป นะครับเขี่ยลงไปให้มันเสมอกันนะครับ เหมือนกับเราปลูกเอ่อทำหลุมปลูกเอ่อมะม่วงอ่ะที่ผมเคยลงไว้อะครับอันนั้นก็ใช้กากมะพร้าวหรือว่าใบไม้นะครับผมทดแทนความชุ่มชื้นนะครับผม สมมติว่าถ้าพี่ๆน้องๆนะครับผมอ่าไม่มีเปลือกลูกตาลแล้วเราจะทำวิธีแบบของผมเนี่ยสามารถใช้ใบไม้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปในการ อ่าแปลงผักในการทำ ใบไม้นะครับผมอันนั้นก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับผม เราหาได้ตาม เอ่อเขาเรียกตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับผมทำนองนี้ นะครับ เป็นงานอดิเรกนะครับผมเป็นผมจะเป็นส่วนที่แบบว่าพืชผสมนะครับผมจะเปิดปลูกผักผลไม้หลากหลายชนิดนะครับผม มันจะได้เอ่อ ไม่เบื่อแล้วก็มีกินมีใช้ตลอดอะไรทำนองนี้นะครับผมเป็น เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมแล้วก็เพียงพอกับตัวเองนะครับ อืม นะ พอเอาลูกตาลใส่ไปผมก็จะขุดดินลงไปทับเขา เสร็จแล้วผมก็จะพอแต่ถมถมถมหมดแล้วผมก็จะรดน้ำซะหน่อย นะครับผม ถ้าใครมีน้ำหมักก็เอาน้ำหมักราดไปซะหน่อยนะครับผมที่บ้านก็จะมีน้ำหมักนะครับผม หมัก แบบเอ่อกินด้วยทานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีรดน้ำต้นไม้ด้วยเพราะว่าจะไม่ ที่สวนจะไม่ใช้สารเคมีแต่อย่างใดนะครับผม ก็ขุดไป จุดประสงค์ที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพราะว่าเอ่อ อยากเอ่อเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ความรู้แล้วก็เอ่อ มีการแลกเปลี่ยนกับ พี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับผมแล้ว ผมก็ทำคลองไส้ไก่ด้วยนะครับข้างหลังบ้านนี่ผมจะทำคลองไส้ไก่ อ่าพวกน้ำ น้ำที่ใช้ล้างจานซิงค์น้ำอะครับน้ำต่างๆล้างพงล้างผักครับผมผมจะทำ คลองไส้ไก่แล้วก็น้ำที่อาบน้ำในห้องน้ำเนี่ยผมจะทำคลองไส้ไก่เหมือนกันนะครับผมพอเราพอน้ำมันไหลลงมาปั๊บก็มันก็จะไหลลงคลองไส้ไก่มันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆดินมันก็จะชุ่มชื้นแล้วเวลานี้เราจะปลูกผักปลูกอะไรก็สบายไม่ต้องรดน้ำ นะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆ ก็ใช้ระยะเวลาก็ประมาณสิบสี่นาที ก็ จะพยายามตัดต่อให้น้อยที่สุดนะครับผมจะได้ไม่เบื่อกันเนาะ ครับผมแล้วเราก็จะเขี่ยดินไปอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ นะครับเขี่ยเขี่ยไป ไปเรื่อยๆ เอาดินมันถม อะไรว่าดินถมเปลือกลูกตาลจะถมไม่ให้เห็นเปลือกลูกตาลก็ได้ หรือจะทำแบบผม แบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับผม หมักไว้ประมาณนี้ เอาไปหมักกับ ปุ๋ยก็ได้ครับปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรอย่างนี้นะครับผมหมักก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ถมไปเรื่อยๆ อากาศก็กำลังดีครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้จะทำ สามารถเอาไปปลูกผักสวนครัวก็ได้นะครับผม ทำได้หมดเลยนะครับผมปลูกได้หลากหลายนะครับ ขุดไปแล้วผมก็จะเขี่ยลูกตาลลง แล้วก็จะเอาดินกบดินกบดินกบ นะครับประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตาม นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเข้ามา อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ขอบคุณในทุกกำลังใจนะครับผม ก็ มันก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เราจะเอาดินกบก็ประมาณนี้นะครับผมเราจะกบให้ไม่เห็นลูกตาลเลยก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับผมพอเรากบเสร็จแล้วผมก็จะเอาอ่าน้ำหมักนะครับผมมาลดหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะ ให้ย่อยได้เร็วขึ้นนะครับผมหรือว่า จะใช้แค่น้ำเปล่าก็ได้แล้วแต่เรา ก็จะลักษณะประมาณนี้ นะครับผม มันเป็นของธรรมชาตินะครับโดยเราที่ไม่ต้องไปหา ตังเสียตังอะไรอย่างเงี้ยครับผมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะยกร่องขึ้นหน่อย เวลารดน้ำอะไรน้ำมันจะได้ไหลลงแบบแบบคล้ายๆแบบสไตล์เหมือนคลองไส้ไก่นิดนึงอะไรทำนองเนี้ยนะครับผม เออหรือว่า ตรงนี้มันเป็นบริเวณบ้านด้วยนะครับผมเวลาฝนตกมาเนี่ยก็อยากจะให้น้ำอ่ะมันไหลลงตรงนี้พอดีครับผมก็คือเหมือนกับทำเป็นร่องให้เขาก็คือเหมือนคล้ายๆคลองไส้ไก่นะทำนองนี้นะครับผม ก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับก็ลักษณะประมาณนี้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อต้องเหลิมไปไหนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ตัดต่อได้เออสิบเอ็ดนาทีก็เนาะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับผมนี่ผมพามาดูอีกแปลงหนึ่งอันนี้ก็จะปลูกเผือกเหมือนกันครับผม อันนี้ไม่ได้อยู่นี่อยู่ริมอยู่บริเวณสวนแถวๆสวนทุเรียนสวนขนุนอะไรทำนองนี้นะครับผม ข้างล่างก็เป็นเปลือกลูกตาลนะครับผมข้างบนก็จะเป็นดินกลบอยู่นะครับผม ก็เพราะว่า จะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับผมเพราะว่า เปลือกลูกตาลนะครับเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นหรือว่ากากมะพร้าวจะกักเก็บความชุ่มชื้นแต่กากมะพร้าวมันไม่ได้เยอะที่บ้านมันไม่มีไง ก็มีลูกตาลก็เลยใช้ลูกตาล ถ้าไม่มีลูกตาลก็ใช้ก็จะใช้ใบไม้แทนเดี๋ยวผมจะเอ่อทำคลิปเอ่อในการทำ ใบไม้นะครับผมอ่าใบจามจุรีหรือว่า ใบไม้สักหรือใบมะม่วงหรือใบขนุนหรือว่าใบต่างๆเราสามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะพาเดินดูแปลง เนี่ยยาวไปเลยครับผม ข้างล่างนี่เป็นลูกตาลจะไม่จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะมีเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนี่ยตรงนี้นะครับผม ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับผมก็ เอ่อ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆตามวาระโอกาสนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกช่องทางเลยนะครับผม ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับผม ฟักทองตรงนี้ก็จะเป็นลูกตาลยังกบไม่หมด นะครับผมน่าจะโดนน้ำสปริงเกอร์ด้วยอวดขนุนหน่อยอยากอวดขนุน <laughs> ขนุนที่บ้านดกนะครับผมตรงนี้ดกนะครับ แต่จะมีตรงอีกต้นหนึ่งที่ตรงตรงริมสระก็ลูกยาวกว่านี้ดกดกกว่านี้อีกลูกใหญ่ด้วยนะครับผมผมน่าจะเคยพาผมลงคลิป พาเที่ยวชมสวน ศรีสะเกษนะครับตอนตอนนั้นผมถ่ายขนุนให้ดูอยู่นะครับผม อืม แปลงก็จะยาวยาวมากครับผม เนื้อที่ก็ ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดไร่นะครับผมก็จะปลูกแถวๆบ้านเขาจะปลูก ผักสวนครัวนะครับผมพวกกล้วยพวกอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆน้ำส่วนไกลๆก็จะเป็นพวกไม้สักไม้พะยุง หรือว่า ไม้แดงไม้ที่ว่าเกี่ยวกับใช้กับใช้ ไม้